สวัสดีค่ะนักเรียน อ่านักเรียน มาครบไหมวันนี้
ไม่
ไม่เพราะไปรอดอใช่ไหม
ใช่
กวี
รอดอ
รอดอ ดานุพงศ์
มาครับ
ธนพงศ์ ธนวิทย์ นิชการ นักเรียน วันนี้นะคะนักเรียนก็มาเรียนวิชานาฏศิลป์ในเรื่องของโขน นักเรียนคนไหนเคยดูการแสดงโขนมาบ้างไหมคะ ดูแบบจริงๆเลยอ่ะ
ไม่เคย
เคยดูไหม
ไม่
ไม่เคย แล้วเคยเห็นตัวยักษ์ไหม ตัวลิงเคยเห็นไหม ตัวพระ ตัวนาง ไม่เคยเห็น ส่วนใหญ่แล้วนักเรียนดูการแสดงอะไรกัน หมอลำ อะไรอีกครับ ดูอะไร ไม่ต้องขำตัวเองค่ะนักเรียน นักเรียนดูอะไร อะไรนะ คอนเสิร์ต เออ ใช่ ทุกวันนี้เนาะ วิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปมากเนาะนักเรียน ถ้าจะให้หนูไปดูละครลิเกก็ไม่ใช่เนาะ ทุกวันนี้หนูต้องดูอะไรคะ คอนเสิร์ต รถแห่ใช่ไหม ไหนใครแบบที่ชอบเกี่ยวกับเกาหลีบ้าง เกาหลี cover dance ใครเต้น cover dance เป็น ยกมือขึ้นสิ
อยู่เฮ้ยเฮ้ย
แสดงว่าต้องชอบนะคะนักเรียน ใครแบบติ่งเกาหลีบ้าง มีไหม ยกมือสูงๆอืมเลิศมากค่ะนักเรียน เอาเอาลงไป ทีนี้นะคะวันนี้นะคะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยมันก็แตกต่างจาก cover dance พวกเกาหลีอะไรมากมายนะคะ แต่นาฏศิลป์ไทยคือรากเหง้าของศิลปะวัฒนธรรมไทย ถามก่อนว่านาฏศิลป์ไทยรับอิทธิพลมาจากประเทศอะไร
อินเดีย
เก่งมากค่ะนักเรียน แต่หลายคนก็ตอบกัมพูชานะคะนักเรียน จริงๆแล้วนะคะ นาฏศิลป์ไทยรับอิทธิรับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดียนักเรียน แล้วเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยเรารับมาจากตำนานของอินเดียชื่อว่าอะไร ทราบไหม
ไม่ค่ะ
ตอบดิเดาๆดิ
รอนะคะ
รามายณะเก่งมากค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่ะเยี่ยมเพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนคะนาฏศิลป์ไทยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วการแสดงโขนเนี่ยเรารับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดีย แล้วก็จะแบ่งตัวละครออกเป็นสี่ตัว ตัวแรกก็คือตัวพระ ตัวที่สองก็คือตัวนาง ตัวที่สามก็คือยักษ์ แล้วก็ลิงนะคะนักเรียน อ่ะลองยืนขึ้นสิ ยืนขึ้น อ่ะคนนี้ยืนขึ้น มานี่มานี่มานี่หันหน้าออกไป อืม คนนี้ยืน แล้วก็คนนี้ก็ยืน นักเรียนคิดว่าคนแบบเนี้ยรูปร่างแบบเนี้ยหน้าป้อมๆแบบเนี้ยตัวเล็กๆแขนสั้นๆอย่างเงี้ยจะเป็นตัวอะไร
นา
ตัวนางค่ะนักเรียนเก่งมากอ่ะนั่งลงค่ะ ต่อไปนักเรียนคิดว่า เพื่อนผู้หญิงคนเนี้ยตัวสูงๆกางแขนนี่กางแขนแขนยาวๆแบบเนี้ยจะเป็นตัวอะไร
นา
นางไปแล้ว
พระก็ได้
ตัวพระค่ะนักเรียน ละครนะคะเชิญค่ะ ละครนะคะขอบคุณมากนะคะ ละครจะแบ่งออกนะคะ ละครหญิงผู้หญิงนะคะ จะเป็นตัวพระแล้วก็ตัวนาง ทีนี้ผู้ชายก็แบ่งเหมือนกัน สูงๆแบบนี้กางแขนเซโอ้หน่วยก้านดีอย่างนี้ต้องเป็นตัว ไม่
ตัวพระ
ไม่ ถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็จะต้องเป็นตัวพระนะคะนักเรียนอาเชิญนั่งค่ะ ทีนี้ ไม่มีใครแบบเป็นผู้ชายตัวเล็กๆเลยเนาะลองยืนซิสามคนลองยืนซิ
เฮ้ยอันนั้นตัวเล็ก
อ๋อตัวนี้มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ ลักษณะใหญ่ๆแบบนี้เป็นอะไร แน่นอนค่ะนักเรียนต้องเป็นยักษ์นะคะนักเรียนทำได้ค่ะเชิญค่ะแล้วถ้าเกิดเป็นตัวเล็กๆแบบนี้คืออะไร อ่ะโอเคค่ะนักเรียนเพราะฉะนั้นครูขอตัวแทนสี่คน มาโชว์ตัวละครให้เพื่อนดูซิตัวละครจะแบ่งออกเป็นพระนางยักษ์ลิงนะคะ นักเรียนให้นักเรียนออกมา แต่จะทำยังไงก็ได้ เดินยังไงก็ได้ให้เพื่อนจดจำเช่น เดินแบบนี้ใช่ไหมลูกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพื่อนดูอะ เดินเฉยๆจดจำไหมไม่จะต้องมีท่าทาง เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเนี่ยคิดตามจินตนาการของนักเรียนเลยค่ะนักเรียนอ่ะขอตัวแทนสี่คนค่ะออกมา หนึ่งอ้าวสองอ้าว สามอืม เอาแบบอ่ะอีกคนนึงค่ะมาค่ะ ออกมาทีละคนนะคะ แล้วหลังจากนั้นพอเพื่อนอ่ะ ชักออกมาแล้วนะคะนักเรียนนักเรียนลองทายสิว่าเป็นตัวอะไร
ได้
คนแรกค่ะคนแรกคนแรกยืนค่ะ ยืนออกมาเลยค่ะ เดิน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 
Soul.
ตัวอะไรคะอ้าวบอก ไหนดูนี่ถูกไหมถูกต้องค่ะนักเรียนอ่ะเชิญนั่งค่ะขอบคุณมากค่ะนักเรียนครูขอคุณแว่นค่ะนี่ค่ะ เอาค่ะต่อไปค่ะนักเรียนเดินหนึ่งสองสามสี่ ตัวอะไรคะ ขอดูตัวด้วยโอ้โหอันนี้คือตัวอะไร ตัวพระไหนขอดูหน่อยดิ ถูกต้องค่ะนักเรียนอ่ะตัวมือเก่งมาก ตัวต่อไปค่ะนักเรียน ค่ะ เดินค่ะนักเรียน เป็นตัวอะไร เก่งมาก
เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พวกเรากลุ่มห้าทับแปดจะมาให้ความรู้เรื่องโขนกลางแปลงนะคะทุกคนค่ะ โขนกลางแปลงจัดตั้งตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเริ่มเป็นราชธานีนะคะ โขนกลางแปลงนิยมจัดแสดงกลางธรรมชาตินะคะ แล้วก็บนพื้นหญ้าค่ะ ที่จัดแบบนี้นะคะ เพราะว่าใช้คนแสดงจำนวนเยอะทั้งฝั่งพระรามและฝั่งทศกัณฐ์การแต่งตัวส่วนใหญ่ การแต่งตัวของนักแสดงนะคะ จะแต่งตัวเป็นยืนเครื่องพระนางนะคะ และเรื่องส่วนมากที่ใช้แสดงคือรามเกียรติ์ตอนยกรบ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ายกรบไปทำอะไร
ไม่รู้ค่ะ
น่ะเพราะว่ายกรบไปแย่งชิงนางสีดานะคะ นางสีดาคงจะสวยมากเลยนะคะ ถึงมีคนไปแย่งชิงเนี่ย แล้วรู้อีกไหมคะว่านางสีดาสวยเหมือนอะไร
ไม่รู้ค่ะ
สวยเหมือนหนูเอง และดนตรีที่ใช้การแสดงนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้รู้นะคะว่าการแสดงเนี่ยดนตรีเป็นอะไรนะคะ วันนี้เราจะให้ผู้รู้นะคะ มาบอกให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ ทุกคนค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะในการแสดงโขนนั้นเครื่องดนตรีจะประกอบด้วยวงปี่พาทย์ซึ่งเป็นวงดนตรีที่ใช้ในการประกอบการเล่นมหรสพไทยหลายประเภทนะคะ เช่น หนังใหญ่หุ่นละครเป็นต้นค่ะ ซึ่งขนาดของวงดนตรีนะคะ จะขนาดวงขนาดเล็กขนาดใหญ่เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ อาจจะประกอบด้วยวงปี่พาทย์เครื่องคู่ เครื่องห้าและหรือเครื่องใหญ่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆมีใครสงสัยอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
งั้นกลุ่มของพวกเราห้าทับแปดก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ